เอา ยายบ่ต้องกวาดหรอกโอ้ ฟุ้งฟุ้งฟุ้งโอ้โอ้แกแข็งแข็งแรงนะเห็นปั่นจักรยาน ถึงหน้าบ้านเลย อ้าว เดี๋ยวมีเก้าอี้มาอยู่ อืม นี่บ้านเจ้าของบ่
จ้าว่าจะฟ้อง้
โอ
ว่าจะฟ้องบ่แล้ว
ห่วย
เฮ็ดบ่แล้ว
นั่งยังนี่นั่งกับถัง นี่เฮ็ดไว้แล้ว
บ่แล้ว
ต่อใส่หน้าต่างเอาเก้าอี้มา เดี๋ยวเอาเก้าอี้นั่งนี่จักหน่อย เอาเอาเก้าอี้มาก่อนครับ
หันหน้าหาอย่างนี้
นี่นี่นี่เอามานี่เอามานี่ เอา
ยายจ๋านั่งยาย
เอาเดี๋ยวมันนั่งเพ
ยายยายนั่งยายยายนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ยายนั่งตรงนี้นะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนค่อยๆนั่ง นั่นแหละนั่งนั่งก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยจ้ะ
เออ
นั่งเลยนั่งเลยนั่ง
นั่งฟังพี่หันหน้าตั้งพี่
หันมานี่ไม่หันมานี่มองนี่
หันหน้าไปตรงนี้หันหน้าไปตรงนี้ หันหน้าไปตรงนี้
พยายามเวลากางก็ดูด้วยนะ เผื่อ ล็อกมันไม่ไม่ลง เออหนาวอยู่บ่
หนาวอยู่จ้ะ
อายุจักปี
เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะ
เจ็ดสิบเอ็ดอืม เสียวหอดลอยอยู่บ่เนี่ย
โมโห จะแล้วจะสิได้จ้ะ
เห็นปั่นจักรยานอยู่เมื่อกี้ ปั่นไปใส่จักรยาน
ปันไปหาสิไปเก็บบักพริกกลางเพิ่นบอกนะ
เก็บยังนะ
เก็บบักพริก
เก็บบักพริก
จ้ะ
เก็บเอามากินหรือเก็บยัง
เก็บไปซื้อไปขายลูก
เก็บ
เก็บซื้อไปขายเตรียมวันเสาร์จ้ะ
อ๋อ
วันเสาร์วันอาทิตย์สิไปขายอยู่หน้าวัดหลวงพ่อสุภัทรจ้ะ
อ๋อไปรับซื้อเขาถึงเอาไปขาย
จ้ะ
ใส่ยัง ใส่คุว่าเรื่อง
ใส่คุ
หลายบันไดซื้อ
ก็ซื้อเท่าละสามสี่โลเนี่ยจ้ะโลสามสิบ
อ๋อแล้วแล้วถึงเอาไปขายเอายังถึงซื้อหน่อยแท้
จ้ะ เงินบ่หลาย
อ๋อเงินบ่หลาย อ๋อทุนทุนจำกัดบ่
ทุนจำกัด
แล้วแล้วได้กำไรจักบาทล่ะ
ก็ไอ้ บ่สุอันจังได๋สองสามร้อยอยู่คันวันเสาร์วันอาทิตย์ หังบ่ได้ไปทุกมื้อนะไปวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อหมดหมดทุกแนวเอาแนวนั้นแนวนี้มาร่วมกัน
จ้ะ
ได้สองสามร้อย
จ้ะ คันวันเสาร์วันอาทิตย์จังไดคนจังมีนะวัดหลวงพ่อสุภัทร
อ๋อ แล้วพ่อบ้านนะ
พอวันเสียตัวแล้วจ้ะ
พ่อบ้านเสียแล้ว
เสียแล้ว
แล้ว เจ้าของมีลูกอยู่บ่
ลูกผู้หนึ่ง
ลูกชายลูกสาว
ลูกชาย นี่เห็นรถสูบจอดอยู่หั่นบ่เห็นคนไปไสบุว่าสิไปเอาฟืนน่ะ
อ๋อ
บ่เห็นคนไป
มีลูกชายยังอยู่กับเจ้าของบ่
จ้ะ อยู่กับเจ้าของลูกชายได้เฮ็ดให้กินเฮ็ดแรงให้ง่ายให้กิน
อืม
แล้วเสียก็ไปเอาฟืนให้แล้วเสียก็บ่ไป
ไปเอาฟืน
เอาฟืนเพิ่นไปเอาฟืนให้ที่เพิ่นรถสูบจอดเลยบ่เห็นคนไปซื้อละยาสูบร้านค้าว่าจัก
ไป อ๋อ อ๋อเพิ่นไปเอาฟืนไปเฮ็ดหยัง
ร้าน ข้าวต้มข้าวต้มขนมนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดขนมมกขนมเทียนนั่งเทียนเฮ็ดเทียน
อ๋อเฮ็ด
นั่งเทียนก็เฮ็ดข้าวต้มมัดน้ำแก้มกันไปจ้ะ
เฮ็ด เฮ็ดของขายนำ
จ้ะ
แล้วผู้ใดเฮ็ด
เฮ็ดเองจ้ะ
ได้ได้ได้จักบาทล่ะ
ก็คันวันอาทิตย์วันเสาร์ก็ได้สองสามร้อยอยู่จากกำไร
อ๋อเอาไปขายเฉพาะเฉพาะวัน
วันเสาร์วันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เออ
ซึ่ง อีกห้ามื้อก็ บ่มีคน
บ่มีคนว่าทำ
ก็ก็บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
อ๋อ แล้วรวมหมดนี่ได้จักบาทนะเสาร์อาทิตย์
อ่ะ ได้ห้าร้อยอยู่สอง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 หมื่นห้าร้อยอยู่
สองมื้อนี่ได้ห้าร้อย
ห้าห้าร้อย
หมายถึงว่าเจ้าของก็เฮ็ดนำ
เฮ็ดน้ำ
ลูกชายก็เฮ็ดนำ
เฮ็ดน้ำมาหาฟืนมาให้
รวมกัน อ๋อลูกชายห้าผู้
ขน้อยขน้อยกับเฮ็ดจังซี่ทุกประจำนะ
เดี๋ยวลูกชายเพิ่นบ่บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องใด
บ่
ก็
แล้วแต่คันสิจ้างไปหันไปนี่ลางเที่ยก็เฮ็ดอยู่นี่นี่บ้านนี่
อืม
ลางเที่ยก็อาจารย์วัดก็ใส่เอิ้นไปใส่
อ๋อ
เป็นคนใส่อาจารย์จ้ะ
อ๋อ
เฮ็ดกุดน้ำเหล้านี่ก็เฮ็ดขนไปเบิด กระเบียงว่าสิปูเฮียนก็บ่ก็ปูบ่ปูไปขนเฮ็ดห้องน้ำอาจารย์
อืม อ๋อ
เป็นคนนี่นี่เป็นคนอันเขาวัดอยู่
ก็ เขาวัดเขาว่า
จ้ะ
อืม
ลางเที่ยอาจารย์ให้ข้าวหวานมาหนึ่งมาอุ่น
อืม
<laughs> บอกความซื้อให้อาจารย์ฟังเลยจ้ะหลวงพ่อฟังจ้ะ
แต่ก็ก็บ่ได้มีเงินเหลือหยังแม่นบ่
บ่
แค่มีพอใช้จัก
แค่มีซ้ำนั่นล่ะ
อ่าส่ำ
ลางเที่ยก็บ่ไปซื้อเขากิโลมาซื้อร้านค้านั่นล่ะ ร้านค้าตัวหัน
อืม นั่นบ่ลูกชายอยู่บ่น่ะสิอย่างว่านี่
เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นจังสิไป
บ่
นั่นล่ะ
อ๋อลูกชายเจ้าของ
จ้ะ
จักปีน่ะ
หัวมันสิสี่สิบหรือบ่ มาไหว้หลวงพ่อลูก
บ่ อืมเป็นลูกชายบ่
จ้ะก็ต้องสิไปเอาฟืน <laughs> ไปใส่เฮ็ดแต่รถสุก
ไปเอาหม้องสิไปใส่หม้อง
นะ
ไม่ เห็นว่าอยู่วัดอยู่ว่าไปว่ามองมัน ไป
หากินอยู่
โอ้ย
แต่ว่าไปนำวัดอยู่
เอามามามาหนังจักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว นะอันนั้น โอ้ย
เอาหมวกเอาผ้าแพร่ออกจากหัวเนี่ย
เอา นั่ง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 กับพี่ก็ได้เอา เอานั่งเอาเอานั่งนั่งนี่ นั่งเก้าอี้จักหน่อย เออนั่งนั่นละ เอาเข้ามาไกลจักหน่อยไกลโพดเออ
ย่านย่านเหม็น
อืมแล้วเป็นยังไงจึงจึงไปติดหม่องติดหยังไปหาปลาหาปูอยู่
มันมักไปซั่นนะครับ
มัก
นั่น
บ่ย้านบาปบ่ หืม
<laughs> มันไปได้มาพอให้แม่กินนะ เลี้ยงแม่สู่แม่กินอยู่สองคนนะครับ บ่ไปก็บ่มีกินติล่ะ
แล้วแล้ว อ๋อบ่ไปบ่มีกินอีกอืม
<laughs> ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้กินหาให้กิน
แล้ว พระเพิ่นสอนเจ้าอยู่บ่เรื่องบาปเรื่องเวรเรื่องกรรม
สอนอยู่ครับ
สอนแล้วเจ้าบ่เชื่อเรื่องเรื่องไหน
ก็ เชื่ออยู่นะครับบาปกรรมมันก็ จำเป็นนะครับเนาะ มันก็ต้องไป
เอาอันนี้เป็นการสมมุติว่า เฮามีกินมีใช้แต่ว่าเฮาเฮ็ดบาปนี่ หลังความตายเฮาต้องไปตกนรกย้อนว่าเฮาเฮ็ด ความบ่ดีนี่ ถ้าถ้าเจ้าของคิดว่าถ้าต้องไปตกนรก หลังความตายกับการมีชีวิต เฮายังกล้าเฮ็ดบ่
จักได้ครับ
แม่แม่บ่ขาจักเที่ยเด้
ฮะ
จักได้ครับ
จักบ่เอาละเด้ที่นี่ ฮู้อยู่ว่า ตอนเป็นเฮาก็ต้องกิน แม่นบ่ก็ก็ฮู้อยู่แต่ว่าถ้ามันเป็นบาปกรรมนี่อันนี้อาตมาบ่ได้เว้าเองนี่พระพุทธเจ้าสอนเด้
ครับ
นี่พระพุทธเจ้าท่านสอน เรื่องการเบียดเบียนชีวิตเนี่ยเราก็จะได้รับผลวิบากแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
ที่นี่ ถ้าย้าน ก็ต้องเศร้า แต่ว่าถ้า บ่เศร้าก็เจ้าของก็ต้องเฮ็ดต่อ ย้อนคำว่าหาอยู่หากิน ก็เข้าใจอยู่
อาจารย์กับอันแม่มาแต่ทางใดครับ
ก็มาจากสระบุรี ที่นี่
อืม
คิดอยู่บ่ว่า สิเศร้าหรือว่าบ่บ่ทันคิดหรือว่าย้อนว่าบ่มีกินก็ต้องไปหากินอยู่
แม่นครับ ก็จำเป็นก็ต้อง ขาบ่อันนี้ก็บ่ต้องขาแล้วครับอันใดสัตว์ใดใหญ่ๆ ก็ต้องเรียกเอาติ
แต่ถ้าเฮามีอาชีพอย่างอื่นได้บ่บ่ต้องไปไปซื้อแนวกินแนวที่สัตว์
ไอ้
แนวมันตายแล้วนะ
ถ้าแล้วก็ร้านค้าแล้วครับ
นั่นน่ะแล้วเงินมีอยู่บ่มีพอซื้อพอกิน
บ่ครับ
บ่
บ่ได้ไปเฮ็ดงานไสเบิ่งแต่แม่อยู่นี่ก็ เช้ามาก็ มาหันก็มาแต่ยามบ่วงหนู <laughs> บ่ได้พอโต
เอาไงดีเนาะคือว่า
เดี๋ยวคนใส่เฮ็ดงานนำเพิ่น
ถ้าเฮามีอาชีพหยังเสริมได้บ่โดยเฮาบ่ต้อง
อาชีพเสริมก็รับจ้างทั่วไปนะครับ
บ่ถ้าบ่เฮารับจ้างมีหยังซื้อมาขายไป มีอีกมั้งบ่
บ่
มีหัวอยู่บ่เจ้าของว่าสิซื้อหยังขาย ซื้อผักขายผักซื้อพริกขายพริกซื้อเกลือขายเกลือซื้อ ซื้อแนวนั้นมาก็ขายแนวนี้ไปซื้อมาขายไป
คิดว่าอยาก
ไปงมแต่บอกว่ามาขาย
คิดว่าอยากเปิดร้านปะยางเด้อครับ
ปะยาง
แม่น
มีวีซ่าอยู่บ่
เฮ็ดเป็นอยู่ครับ
เคยเคยเคยไปฝึกงานมาหรือไง
แบบว่าเฮ็ด เฮ็ด
ปะเอง
รถเจ้าของเองล่ะครับแต่น้อยเนาะมันก็
ปะปะยางหยังรถเครื่อง
รถมอไซค์นะครับ
จักรยาน
จักรยานมอไซค์ ได้อยู่ครับแต่ปิกอัพบ่ได้
ได้ปิกอัพได้บ่ แต่ปิกอัพมันก็บ่ยากแต่ว่ามันต้องมีเครื่องมือแม่นเนาะ
แม่นครับ
ถ้ารถเครื่องอะไรมันนั่นสิพ่อ
รถเครื่องนี่คันแม่นมีเครื่องมือผมก็เฮ็ดได้อยู่เครื่องมัน เฮ็ด ผ่าเครื่องผ่าหยังมัน
เอ๊ะถ้าเฮาแล้วสิไปอยู่หม้องใดถ้าถ้าเฮาสิเปิดปะยาง
นี่แหละครับบ้านนี่
บ้านนี้บ่
ข้างหน้านี่เลยครับ
นี่นี่นี่บ่
แม่นครับ
บ้านนี้บ้านใหญ่อยู่บ่
ก็ใหญ่เติบอยู่ครับ เพราะบ้านนี้มันบ่มีร้านนั่นนะบ่มีร้านซ่อม
บ่มีร้านซ่อมรถเครื่องบ่
บ่ครับ มีแต่บ้านพูนอีก
เอา
สองกิโล
เจ้าของซ่อมเป็นบ่รถเครื่อง
เป็น
หรือเป็นส่ำหนึ่งหรือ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 เป็นอีหลี
พอได้ พอได้พอทูๆไถๆนี่นะครับ
ว้ายเกิดมาสี่เกียร์หรือสามเกียร์นี่กลับไปนี่
<laughs>
เคยไปฝึกหรือหรือว่าหยังหรือว่า
เออ
ถอดถอดเบิ่งเอง
เฮ็ดรถเจ้าของซ่อมรถเจ้าของครับซื้ออะไหล่มาเฮ็ดเอา
เคยถอด หมด ทุกทุกชิ้นบ่ถึงมาประกอบใหม่
เคยเคยอยู่ครับ
มั่นใจบ่
<laughs>
ถ้าเปิดร้านรถรถเครื่องต้องใช้ทุนจักบาทเลยหานปะยางปะหยังเจ้าของ เครื่องมือ
จังว่าเด้อครับบัด
มันมันก็ต้องมี ยางใหม่ยางเก่า เวลาเขาจะมาเปลี่ยนยางนำ
แม่นมันต้องมี
ยางในยางนอก
ปั๊มลมแล้วก็
อ๋อปั๊มลม
ยาง
แพงก็แพงที่ปั๊มลมเนี่ยเนาะ จักบาทปั๊มลม
เขามีเงินลงทุนบ่ได้ขายอยู่
ฮะ หมื่นหนึ่งพออยู่บ่
แม่นบ่พัดลมมาเปิดให้แม่เรา
ฮะบ่
มันเย็นอยู่
เย็นดิ
แมงวัน
อ๋อไม่ยังหรอกครับ ปั๊มปั๊มลมนี่จักบาทเจ้าของเจ้าของว่า
ประมาณ สองสามพัน นี่ละครับ
เหรอ
แม่น
อ๋อแล้วคิดว่าหมื่นหนึ่งพออยู่บ่ถ้าถ้ามีเงินหมื่นเปิด
หมื่นหนึ่ง มันก็สิต้อง
หยัง
ต่อเถิบออกไปอีกจักหน่อย มุงหลังคาแล้วก็เฮ็ดห้องแล้วครับ
ต่อต้องต่อเทิบเปิด
หมื่นหนึ่ง พออยู่แล้วครับหมื่นหนึ่ง
ว่าถ้าถ้าต่อเทิบมันถือว่าพอ
ถ้าแม่นมีเด้ล่ะ
บ่ หมื่นหนึ่งก็บ่พอแล้วถ้าถ้าเป็นต่อโครงเหล็กขึ้นไปเนี่ย มันต้องต่อโครงเหล็กต้องมีเสา เสาห่างๆไว้
เสานี่ก็
สองต้นสามสามต้น
เทเองก็ได้ครับเสา
ฮะ
เทเองก็ได้เฮ็ดเป็นอยู่
อืม
บ้านผมก็เฮ็ดเองครับก่ออิฐฉาบ แล้วก็น้าเลามาซอยนำ
เอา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 สิ เสาร์อาทิตย์ก็สวยงานแม่สิเฮาก็ แต่ว่า ถ้าเปิดสิแล้วแล้วยังเลยคิดว่าสิไปหาปูปลาเก็บ อีกบ่
ก็บ่ไปแล้วครับบัดก็เอางานเจ้าของติครับบัด
เอาสิเดี๋ยวหลวงพ่อที่ซวยให้มีมีทุน
จ้า
ถึงก็บ่ต้องไป ไปขาดสัตว์แล้วแต่เจ้าของก็ฮู้อยู่แล้วแม่นบ่ว่ามันเป็นบาป
ครับ
แม่นบ่แต่ว่าคิดว่าถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน แต่ถ้าเฮามีแนวอื่นก็แนวนี้ก็เศร้าเสีย
ครับ
ถึกบ่
ครับ
อ่านั่นก็เป็นตัวเลือกว่าโยมจริงๆเขาก็รู้อยู่นะเพราะกตัญญูคือเขาดูแลแม่อยู่ น้อยคนนะที่จะดูแลแม่บางคนยอมทิ้งแม่
ซักฮอดผ้าซิ่นให้แม่พู้นแหล้ว
โอ้ ซักเสื้อผ้าให้แม่ด้วย
ครับ กางเกงนอกกางเกงในซักเบิดแล้วครับ
โอ้
เสื้อในอิหยังหมู่นี้
เห็นไหมโยมดูคนเรา
ผ้าถุงหมู่นี้
กตัญญูมันไม่เกี่ยวว่า
บ่ขี้เดียดนะครับผม
กตัญญูไม่ได้เกี่ยวว่าคนต้องเรียนสูง มันอยู่ที่ใจคน
ลางคนบ่กล้าซักเดะสิ้นผ้าแม่
ไอ้นี่เขาบอกเขาเขาไม่รังเกียจเมื่อกางเกงในของแม่เขาก็ซัก
ซักแหล้วครับ
อ่า เขาเรียกบอกเขาเรียกไม่กระเดียดก็คือความหมายอีสานคือไม่ได้รังเกียจ หรือว่า ว่าเป็นอะไรก็ รับได้ งั้นเดี๋ยวอาตมาก็ส่งเสริมโยมแล้วเขาก็รู้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เป็นบาปอยู่แต่ว่าถ้าไม่ทำกินไม่หากินก็ไม่มีกินก็ไปหามาให้แม่และตัวเองด้วย
ว่าสิไปเอาฟืนก็ไปหาเอียนที่ว่าหั้น
แต่ เออ เดี๋ยวก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะให้เขาเขา
หาปลาไหล
เดี๋ยวเขาจะปะยางเป็นแล้วก็ซ่อมรถเครื่องได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยพัฒนาไปในระดับชาวบ้าน เดี๋ยวให้ไว้สักสามหมื่น เจ้าติดต่อยังก็ได้ถึงเอาเทปูนน้ำ นะเทเทชั่นออกเดินน้ำ
ให้ เอื้อยเลามานำแหน่ครับ
เดี๋ยวว่าบอกบอกอย่างเราเอานี่ละ
ให้ ให้เลาเอาเงินไว้นะ
บอให้แม่เจ้าก็ให้แม่เก็บไว้
ให้แม่ไว้ก็ได้
ถึงเจ้าที่ซื้อยังก็มาขอแม่ เอาให้เจ้าของเก็บไว้สามหมื่น
คุณยาย
เออ
จ้า
ขอบคุณท่านเจ้าคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์จากหลวงพ่อจ้า
ก็ต้อง บ่อยากให้เฮ็ดบาปเฮ็ดหยังเดี๋ยวญาติมันติดติดโตไป เฒ่ามาแล้วมันก็ ชีวิตมนุษย์เฮามันก็มีซ้ำนี่แหล้ว
ขน้อยขน้อยบ่ได้ฆ่าสัตว์แต่มีแต่ลูกเฮ็ดให้กิน
นั่นแหละลูกเห็ดมันก็สิ มันก็ เว้นได้ก็เว้นได้ครับเด้อ
ครับ
เอาเอาข้าวมาเอาแปดลูกเอามา <laughs> เอากับข้าวมาเอาเสื้อเอาส่งมานี่นี่ไปเอ้นี่ดูดู เนี่ยดูดูไซส์ด้วยนะพง เอากางเกงวอร์มมาสองชุดแล้วก็กางเกงขาสั้นเอ้ยกางเกงขายาวเรามีไหมเหรอ ดูดูไซส์ด้วยไซส์อะไรยี่สามสิบ สามสิบสามเอ็ดเลยเอาเผื่อมาเลยมา เอาตั้งบนเหนือแล้วเอา
สามเอ็ดนะครับ
เอาสามสิบเอ็ดเพิ่นว่า เอาวางนั้นเลยวาง เออ เออวาง สิไปหาฟืน
เออก็บ่ทันเมียนอยู่ของมันอยู่อ่อยะ
ครับ ว่าสิไปเอาฟืนกับ ใส่หม้อง
แบบนี้แล้วนี่แล้วนี่จะไปใส่หม้ออีกบ่เนี่ย
หาปลา บ่บ่ไปแล้วครับ
เศร้าเนาะทิมมาโหลดม่อง
เอาแต่ฟืนเอาแต่ฟืน
เราจะฟืนมาไว้นะครับ
ทิมเลยเด้อม่องบ่ต้องใช้ละ
ครับ
ฉีกให้ขาดโหลดแต่มันมีเดี๋ยวเกิดสิไปอีกเด้อ
หมอไปยืมเพิ่นจะได้ไง
เออบ่ต้องมายุ่งเลย
สิไปหาสร้างมาเฮ็ดนี่นะครับทางหน้า
สร้างก็อยู่นี่ล่ะนี่
นั่นแหละ เข็ดตามมีตามเกินเฮาแล้ว
สร้างเพิ่นเฮ็ดเฮียน
ครับ
เฮ็ด
ถ้าเฮ็ดได้เฮาก็ประหยัดค่าแรงไป ก็เหลือแต่ค่าค่าวัสดุ ก็เพิ่งนี่ก็หมดบ่พอ เอาสักหมื่นห้าเด้อเอายังเก่งนะ ซ้ำนี่ก็พอหรือสิสุดนี่เอาซ้ำเสานี่ก็พอ
ให้เพิ่นเฮ็ดให้ก่อนดิเลยให้เพิ่นซื้อมาเฮ็ดให้ก่อน
แต่ถ้าสุดนี่ก็ได้เนาะ เฮ็ดเลยเฮ็ดให้มันสุดเลย เสาสักหนึ่งต้นสองต้น สามต้น สี่ต้นก็ได้เลยแต่ มันอยู่ที่ว่าเล็กเฮาถ้าเล็กหนาใหญ่มันก็ที่บ่บ่ตกท้องช้าง
เก็บเก็บเก็บขวดมา
แต่ถ้าเล็กหนาหนาหน่อยมันก็ที่ตก มีแนวกินหลาย เอาโยม หนึ่งนาทีสุดท้ายก็ให้โยมได้ฟังว่า ชีวิตคนเราเนี่ย ในเมื่อเราเกิดมาแล้วก็ต้องสู้ แต่การสู้ชีวิต ถ้าเราไม่เบียดเบียนเขา ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร เราก็จะไม่มีเวรมีกรรมติดตัวเรา จริงอยู่ว่าการเลี้ยงชีวิตมันก็ต้องต่อสู้ ไม่ว่าการหาปูหาปลา อาตมาก็เข้าใจอาตมาอยู่อีสานมาหลายปีแต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเสียเพราะว่า ชีวิตใครใครก็รัก ลูกใครใครก็รัก นะ ถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ผลกรรมของแต่ละคนอาตมาเป็นพระก็ต้องสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญานะไม่ได้ไป คิดเรื่องอื่นก็เอาคำสอนพระเจ้าเนี่ยมาถ่ายทอด ให้ญาติโยมได้ฟัง ก็ไม่อยากให้มีอกุศลบาปติดตัวไป ที่เรียกว่าผลวิบาก ที่จะส่งให้เรากลับไปสู่ ความทุกข์ยากลำบาก เอา ดูบึงคลองเด้อเอาให้ไปสามหมื่นเป็นทุนไปละ โอ้แนวกินหลายนี่ โอวัลติน นมขนม ปลาเนี่ยเอามาสักสอง สองถุงก็ได้
เอามาอีกปลาถุงนึงค่ะ
อันนี้เก็บเก็บไว้ได้นานใช่ไหม
นะนี่คุณยายนี่ของคุณยายนี่ นี่เดี๋ยวลองลอง ผมติดเรานี่เกงวอร์มนะเกงวอร์มสองตัว
เอาเสื้อผ้าไปเออในนั้นเป็นชุดเลยใช่ไหมสองชุดใช่ไหม
อันนี้เสื้อแขนยาว
เออนี่เสื้อ
และอันนี้เสื้อเสื้อ
เออนั่นเสื้อแขนสั้นนั่นเสื้อ
แล้วลองลองวัด
เอากางเกงดูดิ
ไม่ใส่
เอา
เดี๋ยวลองลองวัดลองคอ
เอาเราพ่อถอด บอบอเสื้อเจ้ามันบ่ได้เด้
เอาต่อเสื้อออกก่อน
ต้องถอดเสื้อก่อนวัดข้อ
เสื้อที่มัดมัดมัดคอมัดหน้า
มันมาตรฐานไหมของเขาว่าวัดคอกับ นะมาตรฐานใช่ไหม เออเอา เอาเอาเอาออกเลยเอาออกเลย สิวัดรอบข้อจะได้บ่ หลวมไหม หลวมเหรอเบอร์อย่างนี้ เอาก็เล็กลงมีไหมมีเบอร์เล็กกว่านี้ไหม เขาเอาสามสิบเอ็ดเองนะเขาบอก ใหญ่หลายไป พยายามเอาเอาสีเป็นสีเทาๆมีไหมสี อ่า แล้ว แล้วตัวขาขาสั้นน่ะมีไหม เอาสั้นมาให้อีกไป แล้วลูกกตัญญูก็ส่งเสริมหน่อย เอาวิทยุให้ไม่ออกไปฟังเนี่ยเอามาเอามาเอามา วิทยุ เออวิทยุ นี่ ที่ได้เปิดฟังในวิทยุ
ธรรมะ
อ่า เจ้าของเคยบวชแล้วบ่
เคยครับ
บวชบวช
บวชจักพรรษา
ไอ้บวชสี่เทื่อครับ
สี่เทื่อ
เทื่อแรกเณรปีกว่า
อ๋อ
เทื่อสองพระครับ
อืม
เทื่อที่สามกับพระคือเก่าครับ
เทอริเซีย
เทื่อสี่กับพระ
พระคือเก่า
บวชน้ำพอ
ได้พรรษาหนึ่งอยู่ครับ
อ๋อ
บวชน้ำพอพอตาย
เทื่อสาม
เอานี่เดี๋ยวบอก ไปสอนแม่ได้นี่เปิดปิดทับนี่เปิดกับปิดเด้อทับนี่ได้ เลขหนึ่งนี่ สวดมนต์ทั้งหมดแปลส่วงสาวเลขสองทั้งหมดแปลส่วงแรง จากนั้นก็ตั้งแต่เลขสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนี่แฟลชได บันทึกไว้สามร้อยแปดสิบเจ็ด บรรยายธรรมอยู่พี่เด้อเอาเปิด วิธีเปิดก็เสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กไฟก็ ชาร์จไปในตัวได้นี่ เสียบไปชาร์จไปเวลาเราฟังไปหมดคืนเราถอดออกมามานั่งฟังอยู่พี่บ่ต้องเสียบไฟแล้ว
มีเบอร์โทรบ่ครับเขียนไว้เนี่ย
บ่บ่มี ทำแล้วก็แล้วนะนี่ นี่ ให้หัดพุทโธด้วย ถูกบ่
ข้าสิโทรไปบอกว่าเฮ็ด
โย
แล้วเด้อ
อ๋อ
โส
จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
บ่เป็นหยังหรอกอาตมาช่วยแล้วก็แล้วเลยเจ้าของเฮ็ดให้มันแล้วก็แล้วเด้อเด้อ เนี่ย
ภะโต
ธรรมศาสตร์เปิดหน้าหนึ่ง
เย นะภะ
ธรรมะแรงเปิดหน้าเศร้าสามนี่นี่สวดมนต์ เนี่ย
สุปฏิปันโน
ถ้าจะฟังเทศเด้อ ตั้งแต่เลขสามเนี่ยนี่กดเลขสาม
เย สะภะ
นี่ นี่เขาเรียกรีโมท เปิดไปฟังไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าอยากฟังเทศก็กดมาใหม่ ฟังสวดมนต์เลขหนึ่งกับเลขสอง
ก็ ได้เวลา
จำไว้ได้ไหมจำบ่ได้
จำได้หรอ
กดหาเอา
ของการ
ฮะ
ฟังธรรม
กดหาเอาสิครับ
นี่แล้วก็ให้รู้ว่าเลขหนึ่งสวดมนต์
ก็ใน
เลขสองสวดมนต์ทำวัดสาทำวัดแรงน้องนี่เทศบท
โอกาส ที่เรา
ได้มาเจริญ อ้าว จิตตภาวนา ฟังเป็นแนวภาวนา ปิดก็ซ้ำเทแล้ว นะ เรียบร้อยไปละ
ขอบคุณค่ะ
เด้อ ไปเหตุให้มันแล้วจะได้มีอาชีพที่บ่ต้องไป ฆ่าชีวิตหมู่อยู่เด้อเอาไปซ้ำนี่ละ ทำดีได้ดีโยมทำชั่วได้ชั่วกระเทียมหัวหอมมีหลายอยู่ได้นี่ เอาส้มไปกินเด้อส้มนี่ มีเคียงน้ำ เอาเก็บเก้าอี้ไป